ผมขอดูแต่ละแบบหน่อยนะฮะ โอ้โห สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เพื่อนๆช่วงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าคนเนี่ยเขากินพวกขนมแปลกๆนะครับเขาเรียกกันว่าล่าเถียวนะครับ ผมก็ <laughs> ด้วยความนะครับไหลไปตามโซเชียลครับไหลไปตามโซเชียลนะครับก็ไปหาซื้อมาทานบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็เครื่องเทศมันหอมนะครับแล้วก็มันเป็น เผ็ดที่ไม่เผ็ดนะครับมันเป็นเผ็ดหอมๆครับก็เลยรู้สึกติดใจนะครับก็เลย สั่งมาทานเองนะครับผมเพราะว่าผมเอาพวกของ RC เข้ามาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยสั่งพวกขนมพวกนี้เข้ามาทานเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเปิดกล่องกันดูนะครับนี่ครับ ทั้งกล่องเลยครับ หนักมากแสดงว่าอัดมาเยอะอัดมาเยอะอัดมาเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรอะไรน่าทานบ้างแล้วก็จะแปลกไหมนะครับผมมีกี่แบบเพราะว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นกล่องสุ่มนะครับสุ่มมาเลยนะครับผมมี60ชนิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผมว่ามันจะอร่อยอย่างที่เขารีวิวใน YouTube ใน TikTok นะครับใน Reel นะครับผมกันหรือไม่ไปดูเลยครับลุยครับ วันนี้พาไปกิน มาแล้วครับนี่เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับนี่นะครับ ส่งตรงมาจากไชน่านะครับผม นะครับ กล่องไม่ใหญ่แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันหนักนะครับมันน่าจะอัดแน่นมาเลยโอเคครับเรามาแกะกันเดี๋ยวผมขอผู้ช่วยครับผม ช่วยผ่าหน่อยครับหมอ ผมอยากกินหนมแล้วครับหมอผมอยากกินหนมแล้วครับหมอ ระวังมือหมอด้วยนะครับ โอ้โห
มือหมอเคยแหกไปแล้ว
หมอพยายามยืนไม่ให้เห็นเท้าครับ <laughs> ไอ้ชา โอ้ยยกมันออกมาเลยฮะพี่น้องฮะ
มันจะหลุดนะ
นี่เขาใส่ถุงมาอีกทีนะครับผม
อ้า
โอ้โห
ว
ผมขอดูแต่ละแบบหน่อยนะฮะแบบหน่อยนะฮะโอ้โห ลืมล่ำลืมล่ำ อันนี้แบบแนวลูกชิ้นแต่มันเป็นล่าเถียวนะครับล่าเถียวเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจบางท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับเข้าใจว่ามันเป็นแป้งหรือมันเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นฟองเต้าหู้ซึ่งมันมีประโยชน์นะครับผมเพราะว่าเต้าหู้นะครับมันทำมาจากพวกถั่วเหลืองพวกอะไรพวกนี้มันมีประโยชน์นะครับมันมีโปรตีนนะครับผมที่ บางซองเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น vegetarian นะครับก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผม โอเคที่ไม่มีเนื้อสัตว์นี่นะครับรูปทรงเนี่ยเป็นรูปกุ้งก็มีนะครับ ลูกชิ้นอันนี้ก็เป็นเหมือนพวก เขาเรียกอะไรนะเป็ดกับป๊อกกี้อะไรพวกนี้ครับ นี่อันนี้เป็นอันนี้จะเป็นแบบแห้งนี่ครับจะมีแบบแห้ง มันจะมี2แบบนะครับเป็นแบบว่า เป็นเหมือนน้ำมันเครื่องเทศนะครับกับเป็นแบบแห้งเนี่ยถ้าเป็นแบบแห้งมันก็จะเป็นอย่างที่ผมหยิบมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบแผ่นที่เป็นเหมือน อย่างนี้แผ่นแบนๆเลยนะครับ ทานง่ายๆมันเพราะว่าคนชอบหลายสไตล์บางคนเขาชอบแบบแท่งๆเพราะว่ามันเคี้ยวแล้วหนึบๆนะครับบางคนชอบแบบเคี้ยวง่ายๆก็จะเป็นแผ่นๆแบนๆแผ่นแบนๆก็มี2แบบเหมือนกันอันนี้เป็นแบบแห้งเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ผมเคยลองกินแล้วทั้ง2แบบนะครับแต่ว่าอันนั้นน่ะคือซื้อย่อยๆครับซื้อกินทีละซอง2ซอง มันก็จะมีแบบว่าความหอมแล้วก็มันจะทำให้ลิ้นเราอะซ่าๆนะครับแล้วก็เพดานปากเรานะครับจะซ่าๆนะครับผมมันก็จะ อร่อยแบบแปลกๆสนุกๆอะไรเงี้ยครับผมอารมณ์คล้ายๆว่าเราไม่เคยกินเม็ดป๊อแป๊ะอะเคยกินไหมครับไอ้ลูกอมป๊อแป๊ะแล้วเรามาลองกินครั้งแรกอะประมาณนั้นเลย นี่นะครับแบบเส้นเล็กๆก็มี มีหลายแพ็กเกจมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะทำ YouTube Short นะครับผม YouTube Short แล้วก็กินแบบทีละซองนะครับว่าซองนี้รสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบเห็นไหมครับ นี่ที่เป็นแบบเหมือนผักก็มี โอเคครับผม โอ้โฮ อิ่มครับงานนี้ อิ่มทั้งบ้าน อิ่มลูกผมด้วยแหละเนี่ยชอบกันทั้งนั้นเลยนะครับเด็กๆโอเคครับว่างๆก็หากันมาทานกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ